วันนี้ก็วันหยุดพักผ่อนนะครับ ก็อยากจะพาเพื่อนๆเนาะมารู้จักสับปะรดสีสักต้นหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปชมสับปะรดสีนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้ทำการแขวนสับปะรดสีนะครับ ขึ้นข้างบ้านนะครับ เห็นไหมครับ เป็นแถวยาวเลย ฝั่งนี้ด้วย กล้องไม่ค่อยถนัดนะ <laughs> แถวนี้ด้วยนะครับเวลามองเข้าไปก็จะเป็นคล้ายๆอุโมงค์เป็นถ้ำนะครับ เดี๋ยวรอสวยก่อนนะครับ ข้างบน สองแถบนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตระกูลเสือเนาะ อ่ะไปชมต้นที่อยากจะพาไปชมกันดีกว่าครับไป ตามมา สับปะรดสีต้นนี้นะครับ ที่ เอ่อเอามาให้เพื่อนๆนะครับ รู้จักในวันนี้ก็สับปะรดสีต้นนี้นะครับ ที่เอามาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็คือ ชื่อว่า Neo Neo อะไรวะ <laughs> Neo อะไรวะ ชื่อว่า Neo อะไรเดี๋ยวก่อนขอดูป้ายก่อนนะครับ Neo Zodiac นะไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกเปล่านะครับ Zodiac Z O D I A C นะครับ อย่างที่บอกว่าทำไมสับปะรดสีต้นนี้นะผมถึงชอบนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เดินเข้ามาเนี่ย เพื่อนๆสังเกตใบเขาเห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตใบแล้วก็ดูสีนะ คือใบเขาจะมีความสว่างเนาะมันเป็นสี เขียวๆเหลืองๆใช่ไหมครับ แล้วก็มันคือเวลาที่ตั้งอยู่กับรวมกับเพื่อนๆต้นอื่นนะครับ คือต้นนี้มันจะมีลักษณะของความสว่างในตัวนะครับ คือสีไม่ค่อยเหมือนเขานะครับ มันจะเขียวก็ไม่เขียวเนาะมันจะขาวก็ไม่ขาว จะเหลืองก็ไม่เหลืองนะครับ ก็เลยทำให้เขามีความโดดเด่นเวลาที่ตั้งรวมกับต้นอื่นๆนะครับ นี่ มาดูลักษณะฟอร์มก่อนเลยแล้วกันเนาะ สับปะรดสีต้นนี้นะครับ จะมีลักษณะที่เป็นไม้ฟอร์มนะครับ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยก็คือจะไม่ ไม่มากนะครับ ก็คือประมาณหนึ่งฟุตไม่เกิน นะครับ ลักษณะกาบใบมาดูกาบใบเนาะ กาบใบสีเขียวนะครับ อันนี้คือกาบใบสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมี ขอบเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ ผม ผมว่าเป็นสีเหลืองเนาะ เหลืองเนาะใช่ไหมครับเพื่อนๆสีเหลืองเนาะ เหลืองครีมครีมนะครับ จะเป็นสีเหลืองครีมครีม นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ Zodiac เนี่ยเป็นสับปะรดสีที่หนามไม่ค่อยเยอะนะครับนั้นเวลาที่เลี้ยงเนี่ยต้นนี้เราก็ <laughs> ไม่ต้องกลัวบาดมือมากนะ แล้วก็ที่สวยนะครับก็คือช่วงตรงกลางนะครับ ถ้าเราเลี้ยงได้แสงดีนะครับเขาก็จะมีลายสีแดงๆแบบนี้ให้เราได้ดูกัน Zodiac เนี่ยก็คือเขาจะไม่ได้มีลายแดงเต็มฟอร์มนะครับก็คือส่วนมากที่เห็นเนี่ยอย่างต้นที่สวยที่มี ที่มีขายกันในกลุ่มนะครับ สวยสุดเนาะก็จะมีสีแดงอยู่แค่ช่วงช่วงกลับใบด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสีแดงชมพูนะครับช่วงบน ส่วนส่วนใบข้างๆเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวๆเหลืองๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่ ต้นนี้ยังไม่เคยให้หน่อนะครับส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับก็เป็นต้นรุ่นๆนะครับต้นนี้เลี้ยงไม่ได้อัดปุ๋ยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ย ต้นนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ส่วนนี้เมื่อก่อนใส่ปุ๋ยนะครับก็จะใหญ่นิดนึง หากเพื่อนๆชอบ สับปะรดสี สไตล์แบบนี้นะครับฟอร์มแบบนี้นะครับก็อย่าลืม ไปหา เอฟ มาปลูกกันนะครับก็ราคาก็ไม่แรงมากนะครับเท่าที่เคยเห็นวางขายกันก็หน่อประมาณสักสอง ร้อยถึงไม่เกินสามร้อยบาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามา รู้จักสับปะรดสี เพิ่มอีกหนึ่งต้นนะครับหากชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปใหม่ๆมานะครับขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ